สวัสดีครับ ผมแกมปะเก็ตกลับมาอยู่กันอีกครั้งนะครับในเกม a three Still Alive วันนี้ผมจะมาเผยอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมใช้ในการหาเพชรเพื่อไปพัฒนาตัวละครของผมนะครับ นั่นก็คือการเปิดกล่องสมบัตินั่นเองครับ และเจ้ากล่องสมบัติเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงและมันอยู่ตรงไหน ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน อย่างแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาตรงหน้านี้ครับที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะ แล้วก็เลือกตรงคอนเทนต์ด้านซ้ายที่เขียนว่าร้านค้ากล่องสมบัติครับ จะเห็นว่ามันมีกล่องสมบัติทั้งหมดเนี่ยสี่แบบ และกล่องสมบัติแต่ละแบบนั้นนะก็จะใช้กุญแจที่ต่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องของกล่องสมบัติเนี้ยผมเคย รีวิวไปแล้วในคลิปก่อนๆนะ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่ากุญแจ แต่ละแบบนี้สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วก็กดตรงแว่นขยายนี้ได้เลยครับ มันก็จะบอกว่าไอ้กุญแจแบบนี้สามารถหาจากพื้นที่ไหนบ้างเนาะ อย่างอันนี้เป็นกุญแจสาวกสีม่วง ก็หาได้จากพื้นที่วายชน บี สาม แล้วก็ดันกิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันอื่นๆก็ใช้วิธีเดียวกันนะ ก็กดดูว่าหาได้จากตรงไหนนะครับผม ส่วนกล่องนั้นกล่องแต่ละแบบเปิดแล้วได้อะไรบ้าง ก็กดดูตรงแว่นขยายข้างๆกล่องครับ มันก็จะขึ้นมาว่ากล่องทั้งสี่แบบเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดเฉพาะกล่องสามอันบนนะครับ คือสีม่วง สีทอง และสีแดง ผมจะไม่เปิดกล่องไม้ เนื่องจากว่าผมอยากได้เพชรสีฟ้า กล่องไม้มันมีแต่ จะบอกว่าขยะ ก็ก็อยู่จะน่าเกลียดเกินไป เพราะมันมีเงินกับหินบวกอยู่ด้วยเนาะ เอาเป็นว่ากล่องไม้มันได้ของที่ผมไม่ต้องการแล้วกันเนาะ ผมจะเปิดกล่องสามอันบนคือกล่องทอง กล่องแดง แล้วก็กล่องสีม่วงอันนี้นะครับผม ซึ่งกุญแจที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอกเนาะ กลมๆ ผมจะเปิดให้หมดเลยแล้วดูว่าเพชรฟ้าของผมเนี่ย ตอนนี้ที่มีอยู่ศูนย์นะ ผมจะได้เท่าไหร่ นะครับผม แต่ในการเปิดเนี่ยผมขอสคริปต์ไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานจนเกินไป มันเปิดได้แค่ทีละสิบกล่องเนี่ย เดี๋ยวคลิปจะนานไปเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผมเปิดเสร็จแล้วครับ โอเคครับทุกคนกลับกันมาแล้ว โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ได้ทั้ง สองพันหนึ่งร้อย เม็ด ก็เอาไปทำนู่นทำนี่ได้เยอะเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้คลิปสั้นๆกับ technique ง่ายๆ ใครจะเอาไปลองใช้ลองทำดูก็ได้ อย่างแรกเลยก็ไปดูก่อนว่าไอ้เพชร เอ้ย กุญแจที่ใช้เปิดกล่องอ่ะ มันหาได้จากที่ไหนเนาะ แล้วก็ไปฟาร์มกันแล้วค่อยมาเปิด โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ